พี่ก่อนไหม
อ๋อชื่อยังนี่นะ
ซื้อใหม่
ชื่อไม่
แม่นแหละ
<laughs> หักแท้นี่เนาะ
ดื้อ
บ่ โอ้งามแท้ตัวเนาะข่าวซ้ำอันนี้งวดอันโพตู้บ่
นัวป้าข่อยได้ผู้เว้าอยู่ฮะ
อ๋องวดป้าเจ้าบ่
แม่น
ว้ายเท่าไรป้านี่ตัวนี้นี่
<laughs>
สองล้านได้บ่ ฮะ สองล้านได้เราขายให้เจ้าครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาเจอกันกับบ่เสียงเนาะพี่น้องเนาะอยู่สถานที่ อ่าคุ้นเคยกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี น่าจะนั่นเพราะว่าบ่เสียงก็น่าจะมารอบนี้รอบครั้งที่สองแล้วพี่น้องเนาะสำหรับทางเคสของทางน้องอ่าลูกป่าเนาะพี่น้องเอ้ยมามื้อนั้นก็ อ่าเพิ่นทุบอ่าหมูเนาะพี่น้องเนาะแตกไปพลงพงพ่ายก็ อ่าหลังจากหมูแตกไปแล้วก็เพิ่นก็ อ่าบ่สบายใจก็เลยให้เนาะพี่น้องเนาะในความเสียใจนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ปวดหัวปวดหางทางน้องเพิ่นแน่เนาะเอาก็มาถามอัปเดตเบิ่งนำกันสำหรับทางอ่าความฝันของทางน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเงินสมทบที่ว่าน้องเพิ่นอยากได้งัวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาไว้งัวซื้ออ่ามาเลี้ยงเนาะถามเบิ่งว่างบนี่ได้ฮอดไสกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเนาะแล้วก็ทางทีมงานเฮาก็มานำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ามีหลายคนอยู่มื้อนี้พี่น้องเนาะหลังจากมาแต่ อ่าส่งน้องตากับทางน้องน้อยนั่นแหละพี่น้องเนาะก็วนเวียนเข้ามาพี่พี่น้องเอ้ยเข้ามาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะครั้งที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยไปเนาะ
ไม่ไม่ตะกั่วมันยัง
มียัง ให้ ให้เกลืออีกหรือว่านี่
มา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 
โอ้มีสองสีเลยนี่
คุณเอ๋มาเข้าเจ้า ว่าไง
โอ้
มาได้เอาห้ำมามาห้ำมาอยู่บ่
มียัง มียังเอารถเนาะ
โอ้ยบ่มีบ่มีหำราคาหำราคาสูงช่วงนี้บ่มีเงินซื้อ
เอามาอยู่บ่ห้ำน่ะ เออ เอาว่าได้
มียังคือรถรถรถอยู่
เอาห้ำมาเข้าไปมาอยู่บ่
หือ
มาเกลือได้ก็สิเกลือได้
บ่มี หำกะโล
สองโตติ
ช่องโต
แพงครับ
น้องปลาว่าหมูนี่บุกินห้ามบุกินน้ำกินแต่เงินอย่างเดียว
อืม
อ่าตัวนี้นะยังหนักในไปน่ะ
นักไหน
เจ้าว่าเจ้าว่าตัวไหนของน้องป้ลา
โอ
เออบอลี่บริจาคได้ยังบ่ทันเบิ่งหยังเลยยังบ่ฮู้เลย
เออเจ้าว่าตัวไหนสีของน้องปลา
ตัวนี้
สีเก้าสีเดิมสีชมพู
แม่นบ่ถึกบ่โอเคน้องปลาอันนี้น้องเตี้ย
อ่าเพราะว่าเพิ่นทุบมันนั่นน่ะสีชมพู
เปิดบริจาคได้ถ่ายท้ายไปชื่อได้กี่นี่ฮะ
อืม
อีหลี
บ่เสียงใครคลิปบ่ค่ะ
เออถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อลืมไป
ไอ้คลิปเอ้า โอ้ยโอ้ย
เพิ่นก็บ่ได้คิดว่า
สบายด
สบาย
เพิ่นหยอกกัน
โดยโดยโดย
ี
ซื่อได้
นึกว่าบริจอบ
เออ
ปุ๊บก็คือหรอ
แม่นลอยมาทางหลังเลย
อ่ามือ
อื
อ่าเจ้าของช่องก็ลืมบอกได้พี่น้องเอ้ยรถ
ม
อันนั้นเพิ่น
แต่จะว่าหมู่ขี้คุยแน่เนาะ
เพิ่นก็เพิ่นก็เว้าไปนำกันเลยเพิ่นก็
เชยไปนั่นเลยนะ
เนาะ
เชยเชยไปเลย
เจอไป
อืม
เพิ่นก็ได้
นำเลย
โอ้เนาะเอาพบพ่อกันมื้อนี้อยู่ห่มก็มะขาม
ถามมัน
อ๋อสถานที่เนาะแบบคักดีดอนี่
ได้
ครั้งแรกเลยนี่มาอยู่ส้นห่มนี่กะ
เอ้าแม่นบอกว่า
เจ้าหากมาเสื้อที่ชงนี่บ่เจ้าน่ะ
มาเธอที่สองมื้อนั้น
อยู่พุ่น
หยุดแต่มองกระตูบเพื่อนแล้วหั่น
อ๋อ
น้อง ดีน้องปลาวันนี้ไปไทยปะ
น้องปลาเอาเล่นมองแล้วเนี่ย
จะข้ามไป
เออคอยว่าว่าชดเจ้าซื้อ
บ่
ว่าให้ดูไม่ชมทำไมยัง
ว่าหาเขาแน่
แม่น
เออ
ตัวนั้นเพิ่นน่ะ
อีล่าอันใดของเจ้านี่นะ
เราว่าป้าเจ้าสิเจ้าแกงเป็น
เออ
อืม
บ่เจ้ากะถึงบ่ยัง
ได้เท่าไหร่ได้นี่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
สบายดีพะแน่นี่นะนี่
เออเอาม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 าพี่เด้อเนาะพบพ่อกันเทื่อที่สองเฮา
สบายดียินดี เจ้าบุมีกระปุกวะล่ะ
บ่มีมีแต่พกเสือสิ
มี
ตายรถคัน
ว่าได้เนาะ
เอาก็ก็หากับพ่อเพิ่นนี่เนาะ
มีนี่ มีคู่คนคนจิกล้าเข้ามาอยู่
อื ม
ผู้ใดก็มีผู้ใดก็มีบาทนี่
เออ
เนาะ
ตายแท้ๆรถ
เฮ้ยมายังนี่
เบิ่งได้
จอ
ขับเจอกระเด็น
เจ้าซองลงไปก็ไม่แต่ไปควายแล้ว
อันหมูนี่มันกินแต่ยังก็ล่ะมันกินห้ำอยู่บ่
บ่
มันกินหยัง
กินเงิน
กินแต่เงิน
กินเงิน
อากุย
แม่น
ทำบ่กินอีก
ห้ามบ่กิน
กินเงินใบยัง
คัน
บ่หยังก็ได้
ใบยังก็ได้หมดเลย
เออ
แม่น
ใบไม้บ่กิน
เหรียญก็ได้เออใบใหม่เราบ่กิน
กินแต่กินแต่ใบเงิน
แม่น
อันนี้กระเป๋าไผ่กระเป๋าใบยาวตัวนี้เนาะโอเค
เออจกของว่าเนี้ย ป้อนใช่ได้จ้ะ
อ๋อ
ว่าแล้วเลย
เนาะ
บ่ยาวว่าแล้วเลย
อืม
ใบยาว นี่เด้อ
คอยป้อนให้ดีเด้อที เออ
<laughs>
ใบใบใบมันน้อยเด้
เก๊เก๊เก๊เหรอ
เออเคเคเคเห็นน่ะ น้องปลานี่เนาะ ใบนี้ก็ได้หรอนะ ได้หมดเลย
จัดเลยล่ะ
วางได้แค่ไหน โอ้เบิดเลยเด้โอ้ตัวนี้อันตรายตัวนี้
ใบหาพันตัวนี้
เออ
เอาของแล้วหรอนี่เราให้
เออ
มันยังตะเกียวติ
นี่ของน้องเตี้ยนี่ เบิ่งเงินข่อยก็
อืม
มีอยู่บ่ข่อยก็ได้
จ้างว่าแท้เนาะ
พอง่วยบ่อีหล่ะนะ พอละง่วย
ได้แล้ว
เดี๋ยวนี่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 
เออมื้อนั้นอันน่ะทางน้องเพิ่นทุบหมูได้มื้อนั้นน่ะ
ทุบชื่องัว
เป็นยังคือ
อ๋อ
บ่อีหล่ะนะ
ทุบนี่ล่ะ
มันแตก
แตกต่ำ โอ้คู่เหนื่อยแล้ววะมื้อนั้นวะ
โอ้ย คิดว่าทุบมันมาชื่องัวนะ
ไปซื้องัวนะที
บ่แม่นน้อยล่ะ
เออเนาะ
นี่บอลนี่หย่อนให้โอ๊ยก้อยเงินขาดทำยาก
งัวยังบ่ทันซื้อถ้าซื้อพร้อมกับน้าบ่าวผู้อยู่วัด
อืม
โอ้เราว่าอยู่วัดเพิ่นสิชื่องัวบ่
เพิ่นก็สิซื้องัวคือกัน
โอเค เรียบร้อยได้ป่ะนี่
ครบแล้วเนาะ
ครบแล้ว
เตี้ยไปยัง
อันมื้อนั้นนั่นได้อันได้เท่าไหร่น้องเงินน่ะ
ล้านหกแสนแปดสิบพัน
ล้านหกแสนแปดสิบพันแล้วเนาะโอ้ก็ยังบ่พอเนาะ
งัวมันโตเท่าไรเฮงงัวเดี๋ยวนี้บอก
เออมันได้แต่ตัวน้อยตัวใหญ่แล้วเนาะ
ขึ้นอยู่กับ
แม่นตัว
อ่างัวตุ้ยงัวพี
งัว
คันคันคือก้อยนี่
โอ้
อันคือเจ้านี่ก็
มันก็เต็มโซ่
ราคาสูงก็เลี้ยงก็ยากอีกโอ้สูงได้
กินหลาย
กินลาย
แบบนี้นะ
กินหลาย
คำคำเป็นงัวงัวพันนะเนาะ
<laughs> งัวพันแบบนี้นะ
แต่ว่าขายมาได้อยู่เด้
เออ
อ๋อโต ขายไปได้ราคา อ่า
อืม
ตุ้ยบ่
แต่ว่ากินไปกินหลาย
สูตรน้าบ่าวไผจูไผ
อืม
เออ
จะสิได้กินหรือบ่
โอ้ยพื้น
เนาะมีหยังนะ
ลูกปลาฉุดแล้วว่าจุดว่ายาวจูไฟจะได้กินหรือบ่
โอ
อ่า
เบิ่งแห้ละ
คือจะไม่ได้กินดอกเราอ่ะ
ยเนาะ
ยามหูยามตาได้ไปก่อนแล้วลูกปลา
แม่ เบิ่ง
โอ้น้ำในล่า
มันน้ำได้นะแม่น่ะ น้ำก็ยาพุ่น
ลูกครึ่งไทยลาวเฮ็ดแล้วบ่
คุณเทลาโหดเรา
เนาะ
โอ้เพิ่นจูเบิ่งบ่ส่งสิติดน่ะติดติดง่ายๆเด้
หนุ่ม หนุ่มบ่าวสาวไทยเด้เนาะ
จูน่ะ
บ่แม่นได้อยู่มาตัวไทยนะ
อยู่
บ่แม่นตัวนั้นบ่ยาว
บ่แม่นบ่
ไอ้บอลเชียงไง มะม่วงดิบเบิดแล้วบ่
มาบักหลานั่นคืนหายว่านี่
อ๋อ
แม่นบ่มีบ่มีหมอน้อย
ค่ะ
อืม
น้องปั๊มมาอยู่วะ
ซื้อไปจังม่วนน่ะ
น้องปั๊มใช่
เอาเนาะ
อีหล่าเจ้าขึ้นมะม่วงเป็นบ่ เป็นอยู่
ฮะ
โอ้ยอย่าไปเลย
ตกแฮงนี่เนาะเป็นโทษ
ว่าหรอก
เนอะแม่นแม่น
นี่เนาะ
ใช้มักม่วงฮอดบ่มี
แม่น
โอ้ขึ้นไปวันมีแล้ววะ
มีอยู่มี
มี
มี
เชียง
อยู่ไร
บ่เชียงขึ้นไปละลายอยู่
เจ้าขึ้นในกว่าใช่บ่เชีย
ไปเจ้ากล้องให้ดิ
ในรอบสามปีเลย
ไปขอยจะจับกล้องให้ไป
พี่น้องเอ้ยยอมรถ
ยอมเลย
เฮ้ย
นักก้นเลย
เจ้าขึ้นในวิวแชนรถนี่
แล้วก่อน
ฮะ
พี่น้องจะเข้าเบิ่งเจ้าคลิปนี้ในวิวแชนรถ คะแนนเจ้าตกกุกไม้พร้อม
อืม
ป้าบ่คุ้มเลยว่ะเชียง
โอ
บ่แม่น้สิ
เจ๊
พี่น้องเอ้ย
วิวแสนแล้วบัดว่าเชียงแล้วสิแสนสาหัส
เนาะ <laughs>
ไปเบิ่งอีกแล้ว
ตัวนี้เนี่ยดิ
โอ้
แชนชอดชองแชนผู้
แสนสาหัสแล้วแหละเจ้า
อืม
บ่แม่นสิฮอดสองแสนยังไปบัวเล่าได้
เออ
เออ
อืม
ไปบัวบ่เชียง
โอ้เนาะผู้ทางเพิ่นเลี้ยงงัววะนะแตกตั้มอยู่นะ
เต็ม
เออ
เป่งเป่งอยู่เนาะ
เลี้ยงงัวกันเต็มซ้ำมัน
อยู่
ไง
มัน
ผู้
ได้กู
เต้งเต้งอยู่เนาะ
เต็งเต็งอยู่
โคตรโง่
อ่าจะว่างัวทั้งน้องปลาไปจักรอกอันนี้บ่
เลี้ยงงัวยังเต็ม
แต่งัวงัวอนาคตน้องป่าดิ
เนาะ แม่นบ่ งัวเจ้าบ่
โอ้น้ำได้ข่อยตัวนี้
แล้วน้องป่าอันว่า ชื่องัวเนี่ยจะมางัวประเภทแบบไรล่ะ ไปไปชี้บอกว่าเสียงบอกเบิ่งแน่
ใช้งัวไผนี่นะมันน่ะ
ไอ้งัวนี่น้ำโดน
นี่เนาะ
เฒ่าคนนี้
แต่
ตัว
เออ
ไอ้ประเภทแบบไร
น้อยๆนะสีลายๆ
เอาแบบสีอะไร
มักแบบสีลาย
สิได้
น้อยๆสีลายหั่นน่ะ
มันหั่นน่ะมันมาเนาะ
อืม
พาเพิ่นไปเบิ่งดูอีนะ
ทั้งเทื่อเงิน
จังหน่อยไป
ไปเนาะ
พอจะว่าเพิ่นจัดให้เลยจ้าเนาะ
พาเอาเชียงไปเบิ่งงัวดู
เพราะว่าตอนตอนนี้ได้งบ อ่าล้านหกเนาะ
เงินเก็บมันมีอยู่
งัวตัวนั้นประมาณเท่าไหร่
เออ
ให้น้องมินตาไปเบิ่งด้วยล่ะ
ห้าล้านปลายแล้ว
โดยโดย
เออพาไปเช็คเลย
อาจารย์บ่เชียงขอขออนุญาตติดไมค์หน่อย
โดย
อ่ะไปเบิ่งงัวทางน้องความฝันของเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่ได้งัวจะว่าสิได้แบ่แทบบ่จักนี่เนาะ
แบะเลยบ่เอาได้เหนียยากเลย
ฮะ
แบะบ่เอาแบะ
บ่ แบ่นี่เลี้ยงยากเนาะ
หยุดหยุด
แบ่กับงัวนี่ได้เลี้ยงง่ายกว่ากัน
งัว
งัวบ่
แม่น
อืม
แค่บ่รู้ว่างัวพ่อเฒ่าข้อยสิอยู่หรือบ่
ใช่
<laughs> ฝากงัว
โอ้นี่เด้พี่น้องเอ้ย โอ้ตรงมีเด้ตัวที่เพิ่นมักนี่เนาะ
มี แต่ว่าเป็นงัวของพ่อเฒ่า
โอ้ยได้งัวได้สิเลี้ยงไว้จินั่นอยู่บ่เลี้ยงเป็นอยู่บ่นี่
เป็น
ใช่
นั่นน่ะแหละงัว
อ๋อไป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 เบิ่งไปเบิ่ง ผมมีหลายตัวนี่เนาะ
งัวนี่งัวป้าตัวนี้
อืม อันนี้เขาเงาอันนี้เนาะ
แม่นอยู่ใกล้บ่ได้แล้วซะมันแล่นชนเด้
โตโตเท่าไรน้องฉันนี่นะ
บ่ฮู้
ลองถามผู้ตู้เบิ่งอยู่หาเนาะ โอ้ยสบายดีผู้ตู้ อันทางน้อง ป่าเพิ่นว่าเพิ่นยังมาเบิ่งอ่างัวว่าซั่นมาเบิ่งว่า งัวแบบใดเพิ่นถึงเทื่อเพิ่นจะได้งบพอแล้วเพิ่นสิซื้องัว
เออ
ใช้ดึงมาเบิ่งอย่างงามเท่ตัวนี้
เออ มาเบิ่งหน่อยมาเบิ่ง
มาผิดกันไหม
อ๋อชื่อยังนี่นะ
ซื้อใหม่
ชื่อไม่
แม่นแหละ
ป่า <laughs> หักแท้นี่เนาะ
ดื้อ
บ่ โอ้งามแท้ตัวนี้เนาะ มันสิบ่ชนบ่นี่
<laughs>
จับแล้วลูกเรียมสน
ฮะอันตัวนี้ไล่ไล่ลูกหรือบ่นี่พอ เป็นงัวแม่ชื่อบ่
แม่น
อืม โดยโดยโดย ใช้อันงัวเจ้าคิดว่าถ้าได้นี่ประมาณอันซำไรเนาะ
ส่ำนี้ก็
ประมาณซำนี้บ่
รุ่นนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าแบบตัวมันน้อย
อ๋อ โน่เอาทางนั้นได้สามารถแต่ใช้ฉัน
<laughs> งัว
บ่
งัวนี่แหละงัวพ่อเฒ่า แล้วงัวคนอื่นแล้วมันปนกันอยู่
เออ โน่ คันคันว่าโตซ้ำกินนี่ประมาณกินนี่ราคาเท่าไรเนาะพอฮู้อยู่บ่
ถามพ่อเฒ่า
บ่ประตู ฮะฮอดบ่อน ราคาหมื่นปลาย
ซ้ำนั้นมันจะเข้าหกล้าน
หกล้านเนาะอันที่ว่าน้องปูปลาดึงมากินนี่ได้ อืม
แพงมวย
อ๋อสามอันนี้เนาะ ต้องเอาตัวน้อยกูนี่ได้เนาะ
แม่น
ประมาณก็ก็เริ่มเลี้ยงเนาะประมาณซ้ำนั้นซะเนาะ
นั่นส่ำนั้น
มาเบิ่งพี่ก้อนซะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปฮอนเดดเนาะ ขนาดซ้ำขนาดนี้เด้ออันประตู
ตอนนี้ก็ โอ้ยสามสี่แล้ว
สามล้านบ่ ฮะ
ว้าวได้สามมันก็ยันสี่ล้าน
สี่ล้านเนาะ โอ้คันเอานี่สิประมาณซำนี้บ่เนาะ
แม่นเอาส่ำนี้แหละพอดีเริ่มเลี้ยงแล้ว
พอพอดีเลี้ยงเนาะ
แม่น
เข้าไปใกล้กูนี่อีกได้บ่
บ่ได้ขยายมันไล่กันเนาะ
ไปย่างเข้าลองไปเบิ่งอยู่ฮะ
<laughs> ย่านมันแล่นปบนะย่านแม่มันหวง
อืม โอ้ยน้อง
ปลดปลด
เออเออเออเฮ็ด
ทกทก
ยังบ่ทันได้สนเข้าอยู่นี่เนาะ
ยัง ส่ำนี้ยังเลยปลดเลย
โอ้นี่จักปีแล้วตัวนี้ ตัวนี้ประมาณได้อยู่สามปีเนาะฮอดบ่
บ่ซน
อ๋อ โดยโดยโดย งามเลยตัวนี้ก็เนาะขาวซ้ำอันนี้งวดอันโพตู้บ่
งัวป่าข่อยได้ผู้เว้าอยู่ฮะ
อ๋องัวป้าเจ้าบ่
แม่น
ว้ายเท่าไรป้านี่ตัวนี้นี่
<laughs>
สองล้านได้บ่ ฮะ สองล้านได้เราขายให้เจ้า
เราบอกยอมซื่อๆ
<laughs> โอ้
ว่าแล้วอย่ามาแล่น
อืม
นะ
แต่ว่างัว พันธุ์บ่ค่อยใหญ่แบบสิเนาะมันเป็นงัวพันธุ์น้อย
แม่น
นี่พี่น้องเอ้ย แต่ตัวใหญ่นี่ก็สิเคลื่อนตัวนั่นไปตัวแรกตัวนั้นเนาะ ตัวที่ว่าดึงออกไปทางนั้นตัวนั้น แต่ว่าราคานี่สิสูงตัวนั้นเนาะ อืมเอาเอาซะพี่น้องเอ้ย อดเอาอีกจักเด็กจักน้อยเนาะตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้ฮอดสองล้านซ้ำ คันว่าขนาดนี้ก็เต็มที่สี่ล้านเนาะ
แม่น
ได้อยู่สี่ล้าน อย่างน้อยก็ลงให้ลงหน้านี่ได้เลี้ยงงัวพอดีได้นี่เนาะ อืม ชำนั่นได้ใช่ เอารุ่นนี้ไปยังเลี้ยง <laughs>
ห้าล้านหรือเปล่า
เฮ้ ห้าล้านบ่นี่นะ ว้า
เบิ่งได้เอาดีๆ
เบิ่งอยู่ฮะ
<laughs> มันไหลชนได้
ดึง เฮ้
<laughs> อย่ามันไหลชน
ดึงมาสแกนเบิ่งอยู่ฮะ
มาเดี๋ยวค่อยจับก็ได้
ดึงมาเบิ่งอยู่ฮะ
ไปรอจัง
<laughs> ปู้งัวจักแม่ลูกแล้วนี่ สองลูกแล้วนี่เนาะ ป้อเขาเราคือยาวแท้นี่เนาะ โอ้คือว่าได้เพิ่นกินหญ้ามันป้อเนาะเมื่อพี่น้อย เล็มหญ้ากะ สมมุติเล็มขี้ดินเนาะ โอ้ย อ่า เอาถ้าให้เลือกจะเลี้ยงงัวนี่เรื่องเรียกมันเรื่องแบบนี้บ่ เลือกแบบนี้บ่หรือว่าเอาแบบนั้น ถ้าจะเลี้ยงแท้
เรื่องตัวใหญ่ๆแล้วแหละ
ตัวใหญ่บัดเท่าบัดนี้เนาะ
แม่น ไอ้คำนั้นอุ้ย
เออ
ย่านย่าน
อ่าพี่น้องเอ้ย ฮะให้เพิ่นปล่อยเพิ่นไปหากินหญ้าซะเนาะ อืมๆเอาเดี๋ยวจังค่อยว่ากันซะเนาะมีงบมีประมาณก่อน
เลย
บ่ยากดอกพี่น้องเอ้ยเอาตัวใดก็ได้ อ่าแต่ว่าหลักๆคือถ้าเลี้ยงงัวนี่ก็ต้องเอาที่ว่ายังบ่ทันได้มีลูกจักเทื่อเนี่ย มันจังสินั่น อ่า <laughs> บ่ยังใช้เฮือนครึ่งแล้วบ่นะ
บ่
ฮะ
หยังเบิ่งบ่จักบาทปลาเลย
เอาบ่ได้แม่นเฮือนเจ้าบ่
แม่น
เออ ป้าสายย่างพาพี่พาน้องโค้งเข้าไปพุ่นก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
โดย อันทางน้องนี่ก็น้องเข็มบ่
นี่บ่
น้องหยังนะบ่เชียง
น้องมินตา
น้องมินตาเนาะ
แม่น
ไปนำกันตลอดเนาะ
แม่น
เออมาล่ะไป
แล้วบ่หาเลยแล้วย้านหาย
บ่ว่าย่าน เออ ฮะเดี๋ยวไปเบิ่ง อ่าเสาก่อนเนาะ
งัวเราไป
อืม สิบห้าต้นป้าเราสิเฮ็ดทรงแบบไดน้องนี่นะ
ทรงโมเดิร์นแล้วเห็น
ทรงโมเดิร์นบ่
แม่น
บ่อันนี้บ่อันวัดความขนาดความกว้างความยาว
แม่น
ส่ำนี้เด้อเนาะ
แม่นล่ะ
อืม อันอันเลินนี่คือเป็นเดินของทาง
น้าบ่าว
ทางนาบ่าว เอาอันน่ะบ่ได้เป็นพูดของทางแม่จะบ่ซะ บ่มีบ่
เมื่อเพิ่นก็ยังสิได้ปันกันอยู่
ยังบ่ทันได้ปั่นบ่
แม่น
อ๋อแต่ว่าปูเฮือนน่ะจังมาปั่นทีหลังซั่นบ่
เพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิแบ่งให้เลยส่วนนี้ยาวลงไปพู้นแล้วสิเป็นของข้อย
โอ้เท่ากับแบบว่าเป็นพูดของของเจ้าเลยนี่เนาะ
แม่น
อืมเพิ่นบ่ยับลงไปพุ่นอีกบ่
อืมแม่นล่ะ
อืม ใครดอกสาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เหล้านั่นก็แม่นของเจ้าบ่นั่นก็
เหล้าเป็นเหล้าของน้าบ่าว
โอ้เข้าคงสิหลายเนาะ
<laughs> บ่หลาย
ฮะ
พอได้กิน
บ่ พอได้กินนี่แสดงว่าหลายเด้นี่
คลังข้าวเก่าพร้อม
บ่ข้าวเก่าข้าวใหม่
แม่น
รวมกันเบิดเลยบ่
แม่น
อืม เด้อๆเอาจะถามซื่อๆดอกพี่น้องว่าสิรบกวนให้น้องเพิ่นไปเปิดก็คือว่าทางบ่จันคือไปเบิ่งแล้วเนาะ
แม่น
อืม อืม อันนี้ทั้งช่างทั้งหยังมีแล้วนี่เนาะเพิ่นมาวัดไว้แหละ มื้อใดเพิ่นสิเริ่มมาอันนี้ซะละ
พ่อเฒ่าข้อยกับลุง
เอาคนกันเองเด้อนี่บ่
แม่น
โอ้ก็คักแล้วซะอันนี้เนาะ เออ เออจังบ่ ค่าสร้างนี่ได้เสียอยู่บ่
ก็สิได้เสียอยู่
เออก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะล่ะเนาะ
แม่น
ต้องให้เพิ่นอยู่แล้วล่ะ เนาะเนาะเอาเนาะยินดีนำสิได้เฮือนแล้วเนาะ อืมเดี๋ยวตามมาเบิ่งนำกันเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็คือฮู้กันน่ะขึ้นอยู่กับทางน้องเพิ่นเนาะ ขึ้นทางทางน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องถ้าเป็นจังใดกันเพราะว่าการกุศลนี่คือเพิ่นก็เบิ่งอยู่ทางผู้ใหญ่นี่แหละ อืม ไปซะเนาะบัดนี้พูดละไปเบิ่งทางทีมงานคือว่าทางบ่ยาวเพิ่นเฮ็ดหยังนะ
โดย
ดูคุกคั่วอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นพามาเบิ่งอ่าเบิ่งงัว ที่ว่าอยากได้ว่าซั่น โอ้ตะปูเด้อ เนาะ
ไปย่าง
ไปเนาะบัดนี้พูดละ ออกไปทักทายน้ำกันก่อนจะ อ่าลาจะจากเนาะพี่น้องเนาะ เดินทาง เยี่ยมมายามเพิ่นก็สิประมาณสำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เอ้าบ่บุญเปิดให้เบิ่งเปิดให้เบิ่งนะ คนลาวเลยเดี๋ยว เออข่อยกับคนบ่ยาวกัน ไปสิปีนม่วงข่อยปีนแม่
ฮะ
ไอ้คนมีรถดีนะ
หักแล้วนี่
ข่อยแค่ชิบพันนี่
คือคือคือแบบนี้
เพิ่นอยากเลย
ข่อยบ่มีรถดีข่อยรถข่อยกินน้ำมัน
ข่อยอยากกินม่วงเลยเดี๋ยวนี้
อืม
แต่ปีนี้ข่อยข่อยสิชมเชยบาดคักเนาะ
เป็นไหม
นี่ล่ะอันไปอยู่น้ำจะ
จูบภายข้างเดียว
อ้าโถ่
อยู่น้ำจะขูดทำมันเด้อ ไม่ใช่ขูด
บ่ยาวนี่บ่ว่าอยู่ไสเนาะกินฮอดเราตอนขึ้นเนื้อตอนนั้นพี่น้องเอ้ย
เนี่ย นี่นี่ก็กินคือกิน ได้เลยคืนทาง
ที่ว่าอยู่หิมห้วยนะหิมห้องนะ
กินฮอดบ่ อันนี้นั่น
เราเฮ็ด
ตอน อันนี้ตอนเฮ็ดนี่แล้วท้ายตอนกินข่อยสิท้ายนี่ข่อยเบิ่ง
ตอนตอนนั้นก็กินเรื่องเราได้ในเฮ็ดมาม่าตอนนั้นเนาะเราเฮ็ดมาม่าเลย
<laughs> เออ
แม่น
ต้มมาม่า
อาจจะสิพ่วงไปตอนกินเลยบ่ใช่
ก็บ่นะ
ฮะ
ให้เจ้าเอาให้เจ้า
ตอนกินก็สิท้ายบ่ข่อยบ่อยู่นำได้คันว่านั่นน่ะ
อื ม
เออ เราบ่เสียงว่าได้ใช่
แบ่ง แบ่งกันได้เนาะ
เออ
อีละเอาคกมาให้ระเบ้าเนี่ย คกกับสากเด้อ
คู่เอาเลยข่อย
แล้วกับปลาแหลกเป็นนัวเกลือให้ระเบ้าเนี่ย
แหลกมายังมีแล้ว
เอาครบไปเลย
เอาครบไปเลย
อืม
เออ
มีแล้ว
เดี๋ยวไปเอาซอยเรา
โดยฮะสนอเดี๋ยวไปเชียงขอไม้นั่นแหละ
เลยละเอามาแล้วมาตำให้ระเบ้าจักบาทเนี่ย
ไป
แล้วหรอบ่
อืม
แต่ข่อยสบายดีเนาะเจ้าก็ได้
เดี๋ยวยังจะเข้ามาอยู่
สบายดีพี่น้องยังที่เขา
อยากเข้ากล้องน้ำมูได้
อยากเข้าคือกันเนาะ
<laughs> โอ้ย
สี่ก็พอแล้ว
แต่
อยากอยากดังบ่
ที
โอ้ข่อยอยากดังกันนะ
แอนแต่เก้าคือยิ่งแท้
ยิ่งนะยามเป็นก็เป็นช่วงคือกันเนาะ
<laughs> เพิ่นอีกนี่กันเนาะ
บ่ดังนี่นะเจ้าก็แสนซับเลย
อืม
จะไปชื่ออยู่ใส่
ยังไม่ได้ไปโกกโด้อยู่นะ
อ่าน
อาจารย์ก็กดแต่หัวใจก็ว่าชื่อว่าอาจารย์ก็
เออ มาสิ
ถามว่าอาจารย์เอ้ยอยู่ไสกับ
บ่เห็นบ่เห็นหน้าเพิ่นแต่หึงเลยอาจารย์ก็
สามเดือนสี่เดือนละ
เอา
เพราะเราอยู่มานั่น
ฉันลาวเนาะ
มาหาหมอ
อ่าช่วงนี้บ่ได้มานำทีมงานบ่ได้พบพ่อแต่หึงนี่เด้
ลูกชิดก็ต้องไปหาอาจารย์แล้ววะ
อ่าแต่แต่เก่าก็
เจ้อาจารย์หาลูกชิดลูกชิดมาหาบ่ใช่ให้อาจารย์มาหาลูกชิดบ่ใช่
สงกรานต์เนาะ อืม
เออแม่นเจ้าอยู่
เอ้า แม่นบ่บ่เนี่ย
บ่อาจารย์ก็มีรถแล้ววะ
มีแล้วผมเวียดข้างนี้บัด
ผมเชื่อแล้วบ่มันเติมมันบ่ฮอดได้เสียติ
เออ เราต้องไปหาแล้วได้เลย
เราบ่คิดอยู่เพราะงั้นเราหัวเราอาจารย์แล้วให้หัวอีกลูกศิษย์เราพูดเราอีก
ก็
โอ้ลูกศิษย์กับอาจารย์นี่คู่เป็นคู่ครองกันอยู่แล้ว
บ่ได้ว่าพื้น นินทาที่ชื่ออาจารย์นะ
เออนิน
เว้าน้อยเดียวนึงติ
โอ้ก็ชุดน้ำนินทานแล้ว
ของแท้เลยติ
เว้าน้อยเดียวนะ
เออของแท้นี่
ข่อยไปนินทาแล้วข่อยปกป้องเราเด้เพราะว่าบุญให้เรามาหา
อืม
ไผบอกว่าข่อยหาระบาด
ผ่านบ่แล้วก็อัน
ไอ้บ่ยาวเนาะ
คอย คอยว่าบ่เห็นแล้วมาแต่เหิง
บ่อันพี่น้องลืมถามเลยน้องๆเพิ่นอันเฮือนหลังนี้ของไผสาดังนี่นะ
ของพี่น้องเพิ่น
ของละสาวบ่
ญาติพี่น้องน้องปลาแหละ
เป็นพี่น้องญาติพี่น้องกัน
อ๋อ
คือหลังนี่แหละที่ข่อยว่า ถ้าว่ามีเงินเฮ็ดให้เราทำนี่ก็โอเคแล้ว
เดี๋ยวน้องปลาก็บ่ได้อยากได้ใหญ่ซำนี้ก็ได้แล้ววันนี้
อ่า
ทำนี่ก็ทอง
ซำนี้ก็เออ
มันบ่เปลือง
ห้องเนาะ
แม่
แม่น
ซำนี้ก็คืออัน
พูดว่าเฮ้ยน้องปลาจะคุณจะคุณเท่าไหร่
ข่อยบ่ฮู้แล้วข่อยยังบ่ได้ไปเบิ่งเลย
อืม
อืมได้แค่จะบอกว่าบอก
คักเนาะนี่เนาะสำนี่ก็โอ้สำสีนั่นแหละนี่
ขุดหลุมนะ
อืม
เพราะว่ามีมีลิขสิทธิ์ได้หั่นกับลายบ่ได้ได้ได
หมื่น แม่น
อ่า
แม่นแล้ว
ใช้อันหลังนี่บ่
บ่พูดตอนนั้นตัวกำลังสั่งใหม่นะ
กำลัง
มี
อ๋อ
สั่งใหม่
ลิขสิทธิ์
ว่าข่อย
คิดแล้ว
ผ่านอยู่กี่นี่
เออก็ได้อยู่แต่มันมี
โอ้ยว่าความได้ความ
ขวาอย่าพาลงดิกิชิดได้
แต่ว่าชิเมื่อเราแบกไม้มา
มันมันมีมันมีเป็นบาง
เราแบกไม้มาก็พอแบก
มันมีมันมีเป็นบางส่วนมาเสียไง
โอ้ยไปใช้ก็ยากแล้วชานี่เนาะ
เออ
ไปย่างๆมาแค่ที่ที่ที่รับเจ้าว่ะ
มีแต่ติดลิขสิทธิ์อันนี้
ไปเฮ็ดได้
มองไปแถวนี้ก็แม่นเบิดบ่จักชานี่
เอาแต่ว่าเหมือนเราแบกแบกไม้
เสาเสามื้อนั้นบ่ยาวเราอยากเอาน้ำบ่เตียงบ่ลิขสิทธิ์ได้บ่บ่ยาวบ่ได้เด้เราอ่ะ
ว้า
แดงแล้วจ้ะ
ข่อยจดได้เราอ่ะ
ข่อยรถผู้ขี่ผู้ยุ่งยัดไปข่อยก็ได้ว้าวบ่ได้แล้วบ่มีคิดได้หรอ ขี่ยุ่งยัดรถข่อยก็ตกใจ
มาแล้วมาได้แกงหน่อไม้นำกันก่อนได้เด้อ
เอา ตามนั้นเลยเนาะโดยโดยเอามีแต่ว่านี่ก็ทางน้องเพิ่น พาไปเบิ่งงัว มีอยู่สองสามรูปแบบงัวกัน
เพิ่นมักแบบใดนะบ่เชียง
ในในราคาตัวเท่านี่ก็ห้าล้าน
โอ้เท่าได้ก็เจียมายังเลยเนาะ
เขานี่
เฒ่า
มันก็
เท่าในห้าล้านกีบ
ว่าแล้วเจ้ากะงัวเฒ่า
เผานี่
งัวมันก็เนาะ
อืม
ได้ไหมได้นะ
แต่ว่าในตัวแบบว่า
เออมันก็พอดีแบบท่านได้ได้ดู
ผู้ทีแบบนุ่มๆแน่นั่นสี่ล้าน
มาตัวนมมาชีด้าน
สี่ล้าน
อ่ะมันน้อยดิ
เอ้า เออ
น้อยเนาะ
ตัวนั้นน่ะน้อยก็มันเท่าแล้วจะเอาไปยังมันได้ลูกมันก็บ่นั่นเนาะ
เท่าวัด เท่ากับพร้อมติดลูกน้ำเด้เท่าลูกติด
โอ้ มีลูกติด เท่ายังมีลูกติดอีก
เท่า เท่าลูกติดก็เลยห้าล้าน
อันแม่ห้างลูกติด
แม่ห้างลูกติด
ทำบ่ยานี่หัว
ชีวิตบ่ดีปานใด
เนาะ มีลูกติดเมาแล้ว
เมียงก็มีเพลงด้วยเนาะไหมไทยบ่
บอก
พอห้างบ่หรือไม่ห้างฮะ
อันนั้นมันเป็นบาวลูกติดอ่ะนะ
แม่ห้าง เป็นแม่ห้างเป็นแม่ห้างไม่ได้ตั้งใจอันนี้คือเพลงมัน
ผู้บ่าวเนาะ แม่ พอห้างลูกติดแม่นบ่
เออ
ชีวิตฮะ
เป็นบาวลูกติด
เออบ่าวบ่
บอกว่าลูกติด
เออ แม่นพอห้างนะ
เป็นบ่าวดู
อืม
ติดชีวิตบ่ดีปานใด
เป็นชีวิต
โอ้
เจ้าสิรับได้ไหม ตึงตึง
อ่าโอเคสบายดีเด้
ว้า
บางนี่พี่น้องเอ้ย
อ
สบายดี
<laughs> เอาเอาเนาะพี่น้องเอ้ย พบพ่อกันนานๆทีกับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาความเฮฮา มาฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาความหอยยิ้มพี่น้องเนาะเบิกบานน้ำกันพี่น้องเอ้ย เอาเนาะมีแต่ว่าตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นอีกความฝันของทางน้องๆเพิ่นในพี่น้องเอ้ยอย่ามีงัวเลี้ยงเป็นของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ไปเบิ่งน้ำกันมื้อนี้กับพี่น้องแต่ว่าเป็นงัวทาง อ่าประตูเนาะเป็นทางงัวป้าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เนาะ อืมเอาเนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่เสียงลาพี่ลาน้องลา เอฟ ซี ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จังไดก็ขอบุญขอบคุณ ผมมีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเข้ามาหับมาชมเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจทางมือเสียงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่ก็มื้ออื่นพี่น้องจะได้เดินทางพุ่นแหละ อ่าอัปเดตเมืองทางน้องโมเนาะพี่น้องยังก็ยังบ่มีหยังมาเพิ่มเติมเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทาง อ่าสาวน้ำพลเนาะพี่น้องเนาะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางเขตของสาวน้ำพล อ่าทางผู้เชียงก็จะรับผิดชอบอ่าจ่ายอ่าค่าสร้างเนาะตั้งเสาเทคานพี่น้องเอ้ย เนาะเอาเดี๋ยวไปพูดไปคุยน้ำกันชี้แจงน้ำกันว่าสิเอาความกว้างความยาว ขนาดซ้ำใดเนาะพี่น้องสำหรับทางเขตของทางสาว อ่าฝนเนาะพี่น้องเนาะเอาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้กับพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี